เหยื่อบ่ทันได้ใส่ไม่ไอ้
เฮ้ย เฮ้ยจมแล้ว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  เอ้ยไอ้มาแล้ว
ถ้าใส่เหยื่อแล้วต้องจ่ายเงินเลยนะคราวนี้ถ้าได้กุ้งเขาแล้วนะ
เออเจิดมาแล้ว
แล้วตะกร้ามา แล้วกระชังมาเลย
เนี่ยกระชัง
กระชังอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวถ้าได้ตัวหนึ่งต้องไปจ่ายเงินเขาเลยอ่ะเดี๋ยวผมไปจ่ายเงินก่อน
ไปแล้วครับตัวหนึ่งครับ
นู่นอยู่ตรงนู้นนู่นน่ะตรงนั้นน่ะ เป็นบ่อน่ะ ผมมีเหยื่อก็ได้เสียบ่ป่ะนี่
อืม
ไม่มีเหยื่อก็ได้อ่ะ
ไม่ต้องเสียบเงี้ยยากครับ ไม่ต้องเสียบเงี้ยยากเลย ว่าแต่ย้อนลง มันกุ้งมันไหลครับ แต่ละมาจับท้ายรูปด้วย
ครับ ขอ
เออเออเออดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วเอาเอาเอาโอ้โหตัวบักไงเลยผมเอ้ยได้แล้วสองคน นี่ครับได้แล้วได้แล้วตัวนึงได้แล้ว เออได้กินแค่
กินแท้มื้อนี้บ่มีเหยื่อก็ได้
ลงครับ
เขาใส่แบบนี้นี่ ไอ้กบอ่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
เอ้ยมาอีกแล้วตัวหนึ่ง
ไงก็ได้ย่างครับวันนี้ไม่ต้องห่วง
ได้แล้วได้ได้ย่างแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
เห็นไหม เห็นไหมนี่ โอ้ตัวใหญ่แล้วนี่ โอ้
โอ้ยวัดระดับน้ำได้เข้าท่าเลยวันนี้
สองขีด จึ๊บ
เนี่ยคือวัดระดับน้ำได้ครับวันนี้
ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วรอลุ้นกันครับ รอไปที่ลงน้ำเอาไป
โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับตัวนี้ กินข้าวเต็มปากครับตัวนี้
เออ
โอ้ยไม่ต้องห่วง